ค่ะสวัสดีทุกคนนะคะวันนี้เนาะจะขออนุญาตใช้เป็นภาษาเผ่านะคะอาจจะฟังไม่เข้าใจบ้างก็ไม่เป็นไรเราฟังสาเนียงเอาเนะเาะเดี๋ยวจะเราจะเริ่มเป็นภาษาเผ่า,ภากันแล้วนะคะโอเคค่ะอินเนอร์ดุทมาโอนะโลอินเนอร์เอ่อยาจีนึมายาจีนึมาเลยยาจีนึมาลู่พ่อจีพ่อปา่าหรอวาเซบอเซบอนะคะ แล้วก็ใบช่พูนะคะใบยุชะพูว่ากระทะเฮียเลยเลเลจะชบเรดเฮจีเนี่ยยาจีเ็ดนเน่ชีเชจะรูดดวดเลยเฮเสไงอะเธอท่รู้หรอว่าอ้าจื้อวิญญาณับรกลอหจีรอสัพีดิมเลสัพีแห xe phi he se pu na sa phi na de da pa le ta de bawat ye he luo de này che chia chu lo ha ne luo ga ma ga ga do ga do de ne ya chi chi che de ta chu zang bi chu bai lo jang ye ye bu ke ke ja pa ye ji

ขามีมาจอเที่ยวเหยียดแต่สับพี่สับพีพี่จูมาจะไม่สับพีพี่โกสับพีพี่โกเดือกสับพีพี่โกเถอะยูขึ้นไม่เบื่อเฉพาะเฉพาะเาโซเดยสิสับพีพี่จูเนี่ยต่นะเออกระเหอเจอในริมีเพิ่มมาเจอเบยวไม่นานเออเจอขายกรบอกงาหน้เจอเหยีเขาเที่ยวเราเขาเยอะจังก่ไห

thì hẹn ấy chứ ở chứ thì luôn nhiều chuyện đi còn những giải chơi số mèo giá giải chơi số oh. à, đó mà là những kia đồ bẹt <laughs> ừ, là số là về nhà mẹ về <laughs> nhà mẹ đi thế thôi mẹ thế sao mà mười nhà gì nữa พอปาพอปาเฮือจิรุ่นอยู่ล่ะให้ดูมาพอจิในเดีเลยเงี้ยเนีรถดีมาได้สิให้รถดี หัหนุยาจะซ่อมาจาลาสีหอวนุยใหญ่จะส,อ,จะส,จะสอ,อกันพอจะเท่หอจะเท่ห่อจะอู้งก็นเนรนี่คือพายเงเจมเมียจมเมียสวจมเนียเราคุมมาคุมมาให้ได้เรา